หญิงสาวชาวรัสเซียเดินหลงอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิตอนกลางคืน เธอไม่รู้ภาษาไม่รู้ทางและไม่รู้เลยว่าเพียงรอยยิ้มเล็กๆจากหญิงไทยคนหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกลับมีบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทำไมแอร์โฮสเตสถึงร้องไห้กลางสนามบิน และแม่บ้านไทยคนนี้คือใครกันแน่ แสงไฟสีทองในสนามบินสุวรรณภูมิส่องสะท้อนพื้นกระจกใส เสียงประกาศจากลำโพงดังแทรกกับเสียงล้อกระเป๋าลากที่กลิ้งผ่าน หญิงสาวชาวรัสเซียในชุดยูนิฟอร์มแอร์มองไปรอบๆด้วยความสับสน เธอเพิ่งลงจากเที่ยวบินยาวจากมอสโก อากาศร้อนและกลิ่นหอมของดอกมะลิจากร้านขายของที่ระลึกทำให้เธอรู้สึกแปลกใหม่ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอแสดงสัญญาณไม่มีบริการ หัวใจของเธอเต้นแรง ไม่มีสัญญาณไม่มีเพื่อนร่วมงานไม่มีใครรออยู่ตรงประตูขาออก เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนอย่างรีบร้อน เธอเดินผ่านผู้คนมากมาย นักท่องเที่ยวถือกล้อง คนไทยยิ้มแย้ม แต่ไม่มีใครที่เธอกล้าพูดด้วย ภาษาแตกต่างเหมือนกำแพงแก้วที่มองเห็นแต่ไม่อาจข้าม เธอหยุดอยู่หน้าห้องน้ำ แสงไฟขาวสะท้อนใบหน้าที่เริ่มซีดเหงื่อซึมที่ขมับ น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอรู้สึกเหมือนหลงในเมืองทั้งเมือง ในขณะที่เธอกำลังพยายามกลืนก้อนสะอื้น เสียงเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง คุณโอเคไหมคะ หญิงแม่บ้านไทยคนหนึ่งในชุดสีเทายืนอยู่ มือถือผ้าม็อบ ดวงตาอบอุ่นและรอยยิ้มจริงใจ เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม้คำพูดจะต่างภาษาแต่หัวใจกลับเข้าใจกันทันที แอร์โฮสเตสพยายามตอบเป็นภาษาอังกฤษที่ติดขัด ฉันหลงทาง ฉันไม่รู้ทางออก แม่บ้านหัวเราะเบาๆ พยักหน้าแล้วชี้มือไปทางบันไดเลื่อน แต่ก่อนจะเดินนำเธอเอื้อมมือไปแตะไหล่เบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยนจนแอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนถูกโอบไว้ด้วยความอบอุ่น หัวใจที่เต้นแรงค่อยๆช้าลง เธอรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทั้งที่อยู่ไกลแสนไกลจากรัสเซีย เธอเดินตามแม่บ้านไป แสงไฟจากเพดานสะท้อนบนพื้นทางเดินยาว เสียงกวาดพื้นยังดังแผ่วเบา แต่ในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน เมื่อถึงทางออกใหญ่ แม่บ้านยิ้มให้เธออีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความกรุณา แอร์โฮสเตสมองหน้าเธอแล้วน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม เธอไม่รู้ว่าเพราะความโล่งใจ หรือเพราะรอยยิ้มเล็กๆที่อบอุ่นกว่าดวงอาทิตย์ของกรุงเทพ แต่ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่า บางครั้งความเมตตาก็พูดได้ดังกว่าภาษาใดในโลก น้ำตาอุ่นๆไหลลงมาตามแก้มขาวซีดของเธอ แม่บ้านไทยยืนนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่มีคำพูดใดจากปาก มีเพียงรอยยิ้มที่เงียบสงบเหมือนแสงเช้าตรู่ เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆ กลิ่นสบู่จากมือแม่บ้านยังคงลอยอบอวล แอร์โฮสเตสยกมือขึ้น เธอพยายามจะพูดคำขอบคุณ แต่เสียงกลับสั่นจนกลืนหายไปกับเสียงลมหายใจ แม่บ้านเดินหายไปหลังเสา เหลือเพียงภาพหลังคาที่สะท้อนแสงไฟ หญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอสั่นสะเทือนด้วยบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่เพราะเธอเพิ่งได้สัมผัสความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เธอหันไปมองประตูทางออกอีกครั้ง ด้านนอกเต็มไปด้วยผู้คนและแสงจ้า รถแท็กซี่เรียงรายอยู่ริมถนน เสียงบีบแตรเสียงคนพูดคุยเสียงหัวเราะ ทุกอย่างช่างวุ่นวาย แต่เธอกลับรู้สึกสงบ เธอเดินช้าๆออกจากอาคาร ลมร้อนจากภายนอกพัดกระทบผมสีทองของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศของกรุงเทพมีทั้งกลิ่นควันรถ และกลิ่นดอกไม้จากร้านขายพวงมาลัย มันปะปนกันอย่างประหลาด แต่นั่นคือชีวิตจริงที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในมือเธอยังถือโทรศัพท์ที่ไร้สัญญาณ แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้ว เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปในใจ เธอไม่ใช่เพียงแอร์โฮสเตสที่หลงทาง เธอกลายเป็นผู้โดยสารของโชคชะตา ที่เพิ่งค้นพบว่าความอบอุ่นไม่ได้อยู่ในแผนที่ ขณะที่เธอก้าวข้ามทางม้าลาย เสียงฝนเริ่มตกเบาๆจากท้องฟ้า ละอองน้ำกระทบผิวหน้า เธอเงยหน้ามองขึ้นไป ฟ้าสีเทากลืนเข้ากับแสงไฟจากสนามบิน เหมือนสองโลกมาบรรจบกัน โลกของเธอและของประเทศไทย เธอยกมือขึ้นสัมผัสหยดน้ำ มันเย็น แต่น้ำตาของเธอกลับอุ่น เธอยิ้มทั้งน้ำตา เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนจากบ้าน บ้านก็อาจอยู่ในรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่เธอเจอเพียงครั้งเดียว เธอหันกลับไปมองอาคารสุวรรณภูมิอีกครั้ง ไฟยังสว่าง ผู้คนยังเดินขวักไขว่แต่ในหัวใจของเธอมีเพียงภาพของแม่บ้านไทยคนนั้น หญิงที่ไม่รู้ชื่อ แต่ได้มอบบทเรียนแห่งความอ่อนโยนให้เธอ เสียงฝนดังขึ้น เธอเปิดร่มของสายการบินที่พับอยู่ในกระเป๋า เดินเข้าสู่ถนนที่เต็มไปด้วยชีวิต และในทุกย่างก้าว เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่หลงทางอีกต่อไป เสียงฝนกระทบพื้นดังเปาะแปะเป็นจังหวะ ถนนหน้าอาคารสนามบินสะท้อนแสงจากไฟรถแท็กซี่เป็นประกายระยิบระยับ แอร์โฮสเตสชาวรัสเซียยืนมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน ละอองฝนเกาะตามขนตาเหมือนคราบน้ำตาที่ไม่ยอมแห้ง เธอกอดกระเป๋าแน่นขึ้น ในใจมีทั้งความเหนื่อยล้า ความอบอุ่น และความสับสนที่ปะปนกัน เธอเดินไปที่คิวรถแท็กซี่ เสียงเจ้าหน้าที่พูดภาษาไทยเร็วเกินกว่าจะเข้าใจ เธอยื่นกระดาษที่เขียนชื่อโรงแรมให้ ชายขับรถยิ้มพยักหน้าแล้วเปิดประตูให้ เธอก้าวขึ้นนั่งในรถกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศผสมกลิ่นฝนชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นช้าๆ รถเคลื่อนออกจากสนามบิน นอกหน้าต่างเม็ดฝนเริ่มหนา ไฟถนนกลายเป็นเส้นยาวสีส้มในสายตาเธอ ทุกอย่างดูเบลอเหมือนภาพวาดที่ละลายด้วยน้ำ แต่หัวใจของเธอกลับชัดเจนกว่าที่เคย เธอนึกถึงใบหน้าของแม่บ้านไทยคนนั้น รอยยิ้มเรียบง่ายที่ไม่มีคำพูดหรูหรา ไม่มีเครื่องสำอางไม่มีเครื่องแบบ แต่กลับมีพลังมากกว่าทุกคำปลอบโยนที่เธอเคยได้รับ มันเหมือนมือที่มองไม่เห็น แต่ลงบนใจที่หลงทางมานาน ภาพเหล่านั้นหมุนเวียนในหัวเหมือนภาพยนตร์เงียบ เธอเห็นตัวเองในห้องน้ำที่มีแสงไฟขาวเย็น เห็นตัวเองสั่นสะท้านด้วยความกลัว แล้วเห็นรอยยิ้มหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง รถเคลื่อนผ่านทางด่วน ฝนยังตกไม่หยุด เสียงปัดน้ำฝนลากผ่านกระจกเป็นจังหวะ เธอมองไปยังแสงไฟของเมือง ตึกสูงเรียงรายเหมือนเส้นทางของดวงดาว และเธอคิดในใจว่าที่นี่คือเมืองที่เธอจะไม่มีวันลืม เมื่อถึงโรงแรม เธอยื่นธนบัตรให้คนขับ เขายิ้มยกมือไหว้แล้ว พูดบางคำที่เธอฟังไม่ออก แต่เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนคำอวยพร เธอไหว้กลับแบบเก้ๆกังๆ ก่อนจะเดินเข้าไปในล็อบบี้ที่มีกลิ่นดอกไม้ไทยลอยอ่อนๆ พนักงานต้อนรับหญิงในชุดไทยยกมือไหว้อย่างนอบน้อม เธอยิ้มตอบทั้งที่ยังมีน้ำตาค้างอยู่ที่หางตา เสียงพูดภาษารัสเซียในหัวของเธอค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงภาษาไทยที่อ่อนโยนและนุ่มนวล มันไม่สำคัญอีกแล้วว่าเธอจะเข้าใจทุกคำหรือไม่ เพราะสิ่งที่เธอเข้าใจตอนนี้คือ ความเมตตาไม่ต้องการคำแปล เธอขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นสูงสุด ประตูเปิดออก ห้องพักหรูหรามีแสงไฟสีทอง กระจกบานใหญ่เผยให้เห็นเมืองกรุงเทพที่เปียกชุ่มด้วยฝน เธอวางกระเป๋าลงแล้วเดินไปแตะกระจก ข้างนอกแสงไฟสะท้อนในดวงตา เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังมองตอบกลับมา เธอยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง รู้สึกถึงเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะช้าและนิ่ง เธอปิดตาสูดลมหายใจเข้าลึก ภาพรอยยิ้มของแม่บ้านไทยคนนั้นผุดขึ้นอีกครั้ง เธอไม่รู้แม้แต่ชื่อ แต่กลับรู้สึกผูกพันราวกับรู้จักกันมานาน ในคืนนั้นเธอไม่เปิดโทรศัพท์ ไม่เปิดทีวี เธอนั่งฟังเสียงฝนที่ตกกระทบกระจก มันกล่อมให้หัวใจที่เหนื่อยล้าสงบลงทีละน้อย แสงไฟจากถนนสะท้อนเข้ามาในห้องเหมือนแสงดาว และในความเงียบนั้นเธอยิ้ม รอยยิ้มที่มีทั้งความเศร้าความอ่อนโยนและความหวัง เธอรู้ดีว่าพรุ่งนี้เธอจะต้องบินกลับไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และเย็นเยือก แต่เธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะในส่วนลึกของหัวใจ มีบางสิ่งที่ประเทศไทยได้ฝากไว้ สิ่งที่ไม่อาจวัดค่าได้ด้วยเงินหรือภาษา และขณะที่เธอหลับตา เสียงฝนค่อยๆแผ่วลง กลายเป็นเพียงเสียงเบาเหมือนลมหายใจของโลก เธอหลับในค่ำคืนที่แปลกตา พร้อมรอยยิ้มของหญิงไทยคนหนึ่ง ที่ยังคงส่องแสงอยู่ในใจของเธอจนถึงรุ่งเช้า แสงเช้าของกรุงเทพทอแสงผ่านม่านผ้าเนื้อบาง แอร์โฮสเตสลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงนกร้องจากระเบียงแว่วเบา เธอลุกขึ้นนั่งเหยียดแขนสูดลมหายใจลึก กลิ่นกาแฟจากชั้นล่างลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นฝนที่ยังค้างอยู่ในอากาศ เธอเดินไปเปิดม่าน เมืองทั้งเมืองค่อยๆตื่น รถเริ่มขยับเสียงแตรเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงคนขายอาหารริมทาง ทั้งหมดหลอมรวมเป็นเสียงของชีวิตจริง เธอยืนมองอยู่นาน ไม่ใช่เพราะวิวสวย แต่เพราะรู้สึกว่าเธอกำลังมองโลกด้วยสายตาใหม่ เธออาบน้ำล้างหน้า แต่งชุดลำลองเรียบง่าย ก่อนจะหยิบกระเป๋าเล็กๆแล้วออกจากโรงแรม วันนี้ไม่ใช่วันทำงาน ไม่มีตารางบินไม่มีหัวหน้าคอยจับเวลา เธอต้องการเพียงสิ่งเดียว กลับไปที่สนามบินอีกครั้ง รถแท็กซี่แล่นฝ่าการจราจรเช้าตรู่ แสงอาทิตย์สะท้อนกระจกอาคารสูง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาด เหมือนจะดีใจแต่ก็เจือด้วยความคิดถึงที่จับต้องไม่ได้ เมื่อถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เธอเดินเข้าไปช้าๆ ผู้คนมากมายเดินสวนทาง แต่ทุกก้าวของเธอมั่นคงและสงบ เธอมองหาใครบางคน แม่บ้านในชุดสีเทา หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอเดินผ่านโถงขาเข้าผ่านร้านกาแฟ เสียงเครื่องดูดฝุ่นแว่วมาแต่ไกล เธอหยุดทันที เสียงนั้นเหมือนเสียงเรียกจากความทรงจำ เธอหันไปและที่มุมห้องน้ำหญิง เธอเห็นผู้หญิงคนนั้น แม่บ้านไทยในชุดสีเทาคนเดิม กำลังก้มเช็ดพื้นด้วยท่าทีเงียบๆ แอร์โฮสเตสยืนมองอยู่นาน หัวใจเหมือนจะเต้นหลุดจากอก เธอเดินเข้าไปใกล้ แม่บ้านเงยหน้าขึ้นเห็นเธอแล้ว นิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะยิ้ม รอยยิ้มเดิมอ่อนโยนเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความจริงใจ หญิงรัสเซียยกมือไหว้อย่างเก้ๆกังๆ แม่บ้านหัวเราะเบาๆยกมือไหว้กลับ ไม่มีคำพูดมากมาย มีเพียงสายตาที่สื่อถึงเราจำกันได้ เธอล้วงกระเป๋าหยิบสิ่งเล็กๆ ออกมา เป็นเข็มกลัดของสายการบินที่เธอสวมไว้ทุกเที่ยวบิน เธอยื่นให้แม่บ้านด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แม่บ้านทำตาโตพยายามปฏิเสธ แต่หญิงสาวพยักหน้า ของขวัญ จากรัสเซีย เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว แม่บ้านรับไว้ในที่สุด เธอยกมือไหว้อีกครั้ง แอร์โฮสเตสมองเห็นประกายในดวงตาของหญิงไทยคนนั้น ประกายที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและบางสิ่งที่คล้ายกับศรัทธาในความดี ทั้งคู่ยืนเงียบ ในโลกที่มีเสียงผู้คนรอบข้าง แต่ในชั่วขณะนั้นมีเพียงพวกเธอสองคนเท่านั้น สองคนจากสองโลก ที่เชื่อมกันด้วยความเมตตาเพียงรอยยิ้มเดียว ก่อนจากกัน แม่บ้านชี้ไปที่หน้าอกตัวเองแล้ว พูดว่า ฉันชื่อดาว แอร์โฮสเตสยิ้มกว้าง เธอพูดชื่อของตัวเองกลับไป อลีนา เสียงของสองชื่อสั้นๆ กลายเป็นสะพานระหว่างหัวใจ อลีนากลับไปที่ประตูผู้โดยสารขาออก เธอเดินช้ากว่าทุกครั้ง หันกลับไปมองอีกครั้ง เห็นแม่บ้านดาวกำลังยืนอยู่ไกลๆ ยกมือขึ้นโบกให้ อลีนายกมือขึ้นโบกตอบน้ำตาไหลพราก เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นจากรันเวย์ อลีนามองลงไปยังแสงไฟของกรุงเทพที่ค่อยๆเล็กลง เมืองนี้ไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายของผู้โดยสารอีกต่อไป มันคือสถานที่ที่ทำให้เธอเชื่อว่า แม้ในความสับสนและความกลัว ความอบอุ่นจากมนุษย์คนหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของอีกคนได้ และเมื่อเธอมองออกไปยังท้องฟ้า ก้อนเมฆสีเงินเรียงตัวเหมือนทางเดิน เธอรู้สึกเหมือนกำลังบินกลับบ้านจริงๆ แต่หัวใจของเธอยังคงอยู่ที่ประเทศไทย อยู่ในรอยยิ้มของหญิงไทยชื่อดาว ที่ทำให้เธอเข้าใจว่าบางครั้งแสงที่อบอุ่นที่สุด ไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่มาจากหัวใจของคนที่ยิ้ม ให้คุณในวันที่คุณหลงทาง เครื่องบินลอยอยู่เหนือชั้นเมฆ แสงอาทิตย์ยามสายส่องผ่านหน้าต่างเล็กๆ อลีนามองออกไปเห็นท้องฟ้าที่เปิดกว้างสุดลูกลูกตา ก้อนเมฆสีขาวค่อยๆลอยเคลื่อนเหมือนคลื่นทะเลในอากาศ เธอวางมือแนบกับกระจกเย็น รู้สึกถึงแรงสั่นของเครื่องยนต์และเสียงลมที่กรีดผ่านลำตัวเครื่อง หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังกลับบ้าน แต่เหมือนกำลังจากบ้านอีกแห่งหนึ่งที่เธอเพิ่งค้นพบ บ้านที่ไม่มีที่อยู่ แต่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่ต้องใช้คำพูด ในสมุดบันทึกเล่มเล็กที่เธอมักพกติดตัว เธอเปิดหน้ากระดาษใหม่ เขียนด้วยลายมือสั่นเบา ประเทศไทย ดินแดนที่ทำให้ฉันร้องไห้ด้วยรอยยิ้ม เธอวาดภาพเล็กๆของหญิงแม่บ้านในชุดสีเทา กับดอกมะลิที่เธอเคยเห็นในร้านของที่ระลึก เธอระบายด้วยปากกาสีฟ้า แล้วเขียนคำหนึ่งใต้ภาพดาว เพียงแค่นั้นเธอก็รู้สึกเหมือนหัวใจถูกเติมเต็ม เวลาผ่านไป อลีนากลับไปทำงานตามปกติ เธอยังยิ้มให้ผู้โดยสารเหมือนเดิม ยังเสิร์ฟชากาแฟและตอบคำถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตว่าเธอดูแตกต่างไป เธอไม่หงุดหงิดกับความวุ่นวายเหมือนก่อน เธอพูดน้อยลงแต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นมากขึ้น คืนหนึ่งหลังจากเที่ยวบินยาว เธอนั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆในมอสโก ข้างนอกเป็นหิมะตก เสียงลมหนาวพัดผ่านหน้าต่าง เธอเปิดลิ้นชักหยิบเข็มกลัดอีกอันของสายการบินขึ้นมา มองมันอย่างเงียบๆแล้วคิดถึงเข็มกลัดที่เธอให้ดาว เธอสงสัยว่าตอนนี้ดาวยังคงทำงานที่สุวรรณภูมิอยู่ไหม ยังคงยิ้มให้ผู้คนที่เดินผ่านไหม และยังจำเธอได้หรือเปล่า ความคิดถึงนั้นค่อยๆซึมลึกเหมือนหมึกในกระดาษ เธอหยิบโทรศัพท์เปิดรูปสนามบินไทย เลื่อนดูภาพที่ถ่ายตอนวันสุดท้าย แต่ไม่มีรูปของดาว มีเพียงภาพพื้นหินสะท้อนแสงไฟ และรอยยิ้มของเธอในกระจกห้องน้ำวันนั้น ภาพเรียบง่ายแต่มีพลังเหมือนความทรงจำที่ไม่ยอมจาง เวลาผ่านไปหลายเดือน อลีนาได้รับมอบหมายให้บินกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง ทันทีที่ได้ยินชื่อกรุงเทพ หัวใจของเธอเต้นแรง เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพื่อนร่วมงานถามว่าเธอชอบประเทศไทยเหรอ อลีนาเพียงพยักหน้า แต่ในใจของเธอคำตอบคือมากกว่าที่เธอคิด เมื่อเครื่องบินลงจอด กลิ่นอากาศร้อนชื้นคุ้นเคยพัดเข้ามา เธอเดินออกจากประตูเครื่อง มองเห็นแสงไฟสีทองเดิมที่สะท้อนบนพื้นสนามบิน ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกกลับลึกซึ้งกว่าเดิม เธอเดินผ่านห้องน้ำเดิมที่เธอเคยร้องไห้ ทุกอย่างยังเหมือนวันนั้น เพียงแต่ตอนนี้เธอไม่ใช่คนหลงทางอีกต่อไป เธอเป็นคนที่กลับมาตามหาแสงแห่งรอยยิ้ม เธอถามพนักงานคนหนึ่งว่าแม่บ้านดาว ยังทำงานที่นี่ไหม พนักงานนิ่งคิดก่อนจะตอบว่า ดาวเหรอค่ะ อ๋อ พี่ดาวยังอยู่ค่ะแต่ย้ายไปทำความสะอาดฝั่งขาเข้าชั้นสองค่ะ หัวใจของอลีนาเต้นแรงอีกครั้ง เธอขอบคุณแล้วรีบเดินไป เสียงรองเท้าส้นเตี้ยกระทบพื้นดังก้องในโถงกว้าง จนเธอเห็นหญิงคนหนึ่งในชุดสีเทากำลังเช็ดกระจกบานใหญ่ เธอหยุด รอยยิ้มของหญิงคนนั้นยังเหมือนเดิม อบอุ่นเรียบง่าย ราวกับไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ดาว เธอเรียกชื่อเบาๆ แม่บ้านเงยหน้า สายตาสองคู่สบกัน โลกทั้งใบเงียบลงทันที ดาววางผ้าในมือ เดินเข้ามาช้าๆ เธอพูดภาษาอังกฤษชัดขึ้นกว่าครั้งก่อน คุณ กลับมาแล้ว อลีนาพยักหน้าน้ำตาเริ่มคลอ ฉัน ไม่เคยลืมคุณเลย ดาวหัวเราะเบาๆ ฉันก็ดีใจที่เห็นคุณยิ้มอีกครั้ง ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น เสียงฝีเท้าผู้โดยสารดังอยู่รอบตัว แต่โลกของพวกเธอหยุดหมุน รอยยิ้มของดาวสะท้อนในดวงตาของอลีนา และรอยยิ้มของอลีนาก็สะท้อนในดวงตาของดาว เพียงแค่รอยยิ้มหนึ่ง ก็เพียงพอที่จะเชื่อมโลกสองใบเข้าหากันอีกครั้ง อลีนาหยิบของเล็กๆจากกระเป๋า เป็นพวงกุญแจรูปเครื่องบินเล็กๆ เธอยื่นให้ดาว สำหรับคุณ เพราะคุณทำให้ฉันไม่กลัวท้องฟ้าอีกต่อไป ดาวรับไว้เงยหน้ามองแล้วพูดเสียงสั่น ขอบคุณค่ะคุณอลีนา ในวินาทีนั้น ทั้งสองคนยิ้ม ยิ้มที่ไม่ต้องการคำพูดใด ๆ อีก เพราะพวกเธอรู้แล้วว่า แสงจากหัวใจเล็กๆของมนุษย์ สามารถนำทางคนที่หลงทางให้กลับไปพบทางของตัวเองอีกครั้ง เสียงประกาศจากลำโพงสนามบินดังขึ้น เที่ยวบินจากมอสโกถึงสุวรรณภูมิกำลังเตรียมตัวรับผู้โดยสารขาออก แต่ลีนาไม่ได้ยินชัดนัก เพราะในขณะนั้นหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจังหวะดนตรีที่ไม่ต้องการคำบรรยาย ฝนตกเบาๆอีกครั้ง ละอองน้ำจากประตูอัตโนมัติที่เปิดปิดเป็นจังหวะปลิวเข้ามา ไหลซึมลงบนพื้นจนเห็นเป็นประกายสะท้อนแสงไฟ อลีนาเงยหน้ามองดาว หญิงไทยผู้เรียบง่ายในชุดทำงานที่ยังคงยิ้ม ยิ้มเหมือนเดิมในวันแรกที่เธอพบ คุณยังทำงานที่นี่ทุกวันเลยหรือคะ อลีนาถามด้วยเสียงอ่อนโยน ดาวพยักหน้า ค่ะ สนามบินนี่เหมือนบ้านของฉันค่ะ คำว่าบ้านนั้นสะกิดใจอลีนาอย่างแรง เธอนิ่งไปชั่วครู่ แล้วพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกลั่นออกมาจากหัวใจ สำหรับฉัน ที่นี่ก็เป็นบ้านอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน ดาวหัวเราะเบาๆ งั้นเราก็เป็นคนบ้านเดียวกันแล้วสินะคะ ทั้งสองหัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่ชัดเจนกว่าทุกเสียงประกาศในสนามบิน อลีนามองไปยังผู้คนรอบตัว มีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศ มีเสียงพูดคุยหลายภาษา แต่ไม่ว่าคำพูดจะต่างกันเพียงใด สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือรอยยิ้ม รอยยิ้มที่อาจเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เธอเพิ่งเข้าใจจริงๆ ฉันอยากให้คุณรู้ว่าอลีนาเริ่มพูด วันนั้นถ้าคุณไม่ยิ้มให้ฉันฉันคงยังกลัวประเทศไทย แต่ตอนนี้ฉันรักที่นี่มากกว่าที่คิดไว้ ดาวยิ้มน้ำตาคลอ บางที รอยยิ้มเล็กๆก็ช่วยคนได้มากกว่าที่เราคิดค่ะ อลีนาพยักหน้าเธอรู้ดีว่ามันเป็นความจริง เธอมองไปรอบๆเห็นนักเดินทางหลายคนดูเหนื่อยและสับสนเหมือนเธอในวันนั้น แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความอบอุ่นเพียงเสี้ยววินาทีสามารถเปลี่ยนชะตาของใครบางคนได้ พนักงานสายการบินเรียกชื่อเธอจากลำโพง ถึงเวลาขึ้นเครื่อง อลีนามองดาวอีกครั้ง หัวใจของเธอรู้ว่าคงไม่มีโอกาสเจอกันบ่อย แต่เธออยากเก็บทุกวินาทีนี้ไว้ให้ชัดที่สุด เธอก้าวเข้าไปกอดดาวแน่น แม่บ้านไทยตะลึงไปชั่วครู่ก่อนจะยกมือกอดตอบอย่างเก้เก้กังกัง ทั้งสองยืนนิ่งอยู่กลางโถงสนามบิน เสียงผู้คนเดินผ่านเสียงประกาศเสียงฝน แต่ไม่มีอะไรดังพอจะกลบเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกันได้ ขอบคุณนะคะดาว ขอบคุณเหมือนกันค่ะคุณอลีนา อลีนาผละออกช้าๆ เธอหันหลังเดินไปตามทางยาวที่มุ่งสู่ประตูผู้โดยสารขาออก กระจกใสสะท้อนภาพของหญิงสองคน หญิงต่างชาติที่สวมเครื่องแบบเรียบร้อยกับหญิงไทยในชุดทำงานสีเทา สองคนจากสองโลกที่กลับมีบางสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยความจริงใจ เมื่อเธอหันกลับไปอีกครั้ง ดาวยังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอยกมือขึ้นโบก ดาวโบกมือตอบ รอยยิ้มของเธอยังเปล่งประกายใต้แสงไฟสีทองของสุวรรณภูมิ อลีนาเดินต่อ ทุกก้าวที่เธอก้าวไปนั้น รู้สึกเบาเหมือนเดินบนอากาศ เธอคิดถึงฟ้ากว้างที่รออยู่ข้างหน้า แต่ในใจกลับอบอุ่นเหมือนมีใครจุดแสงเล็กๆ ไว้ข้างใน เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นอีกครั้ง กรุงเทพค่อยๆห่างออกไป แต่ในสายตาของอลีนาเมืองนี้ไม่เลือนหาย มันส่องแสงอยู่ในใจของเธอ เหมือนดวงไฟนับพันในคืนฝนตกที่ไม่มีวันดับ บนท้องฟ้าสีเงินเธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง เขียนเพียงประโยคเดียว ด้วยลายมือที่มั่นคงกว่าครั้งก่อน คนเราหลงทางได้เสมอ แต่ถ้ามีรอยยิ้มจริงใจหนึ่งรอยเราจะหาทางกลับเจอ เธอยิ้มให้ตัวเอง แสงอาทิตย์ลอดผ่านปีกเครื่องบิน กลายเป็นเส้นทองทอดยาว อลีนาหลับตา ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์กล่อมหัวใจที่สงบ และในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบาในความทรงจำ เสียงหัวเราะของดาว เสียงที่อบอุ่น และยังคงอยู่กับเธอไม่ว่าฟ้าจะกว้างแค่ไหน หลายเดือนต่อมา ฤดูฝนผ่านไปเหลือเพียงท้องฟ้าสีครามใสเหนือกรุงเทพ แสงแดดยามเช้าส่องลงบนกระจกของอาคารผู้โดยสาร แม่บ้านดาวยังคงทำงานเหมือนทุกวัน กวาดพื้นเช็ดกระจกและยิ้มให้ผู้คนที่เดินผ่าน แต่ในกระเป๋าเสื้อของเธอ มีพวงกุญแจรูปเครื่องบินเล็กๆ ที่เธอเก็บไว้อย่างทนุถนอม บางครั้งเมื่อเธอเหนื่อย เธอจะหยิบมันออกมาดู ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นๆแล้ว หัวใจกลับรู้สึกอุ่นขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่ของฝาก แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า แม้ในชีวิตธรรมดาเล็กๆของเธอ ก็มีคุณค่ามากพอจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ อีกฟากหนึ่งของโลก ที่สนามบินเชเรเมเตวในมอสโก อลีนาเดินออกจากประตูผู้โดยสาร ในมือเธอถือช่อดอกมะลิที่ซื้อจากร้านไทยในเมือง เธอสูดกลิ่นหอมจางๆแล้วเผลอยิ้ม ดอกมะลิขาวบริสุทธิ์ในอากาศหนาวของรัสเซีย พาเธอกลับไปยังรอยยิ้มของหญิงไทยในวันนั้น เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมาอีกครั้ง เปิดไปหน้าสุดท้าย เขียนด้วยลายมือเรียบง่ายว่า ชีวิตของฉันยังคงเดินทางอยู่เสมอ แต่หัวใจของฉัน ได้หยุดอยู่ที่สุวรรณภูมิ ในวันที่ฉันพบรอยยิ้มของดาว อลีนาปิดสมุดลง มองออกไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยเมฆ เธอรู้ดีว่าไม่ว่าต้องบินไปที่ไหนอีกกี่ครั้ง เธอจะไม่มีวันลืมว่ารอยยิ้มเพียงหนึ่งรอย สามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความศรัทธาในความดีของมนุษย์ได้ และในค่ำคืนนั้น เมื่อเธอเดินผ่านผู้โดยสารคนหนึ่งที่ดูหลงทางและสับสน อลีนาหยุดเดินเข้าไป ส่งรอยยิ้มเล็กๆเหมือนที่เธอเคยได้รับ แววตาของผู้โดยสารคนนั้นเปลี่ยนทันที อบอุ่นขึ้นและสงบลง รอยยิ้มเล็กๆของคนหนึ่ง กลายเป็นแสงไฟดวงใหม่ในโลกที่กว้างใหญ่ และบางที นั่นอาจเป็นสิ่งที่ดาวตั้งใจมอบให้เธอตลอดมา เรื่องราวของแอร์โฮสเตสรัสเซียหลงทางในสุวรรณภูมิ จึงไม่ได้จบลงที่การเจอกัน แต่มันยังคงดำเนินต่อไป ในรอยยิ้มของคนที่ส่งต่อความอบอุ่นจากหัวใจหนึ่ง ไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง โดยไม่ต้องพูดคำใดเลย